ล้อรถไถหัวจุกขาด ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวจะพามาตั้งหัวจุก นำมาเจียก่อนนะครับ บริเวณรอบหัวจุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวจุกใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตาบกันใหม่นะครับ มา มาดูกันต่อนะครับ <coughs> อากาศหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อันนี้เป็น จุกใหม่นะครับ นำมาเจียก่อนนะครับ ทำความสะอาด นิดนึง ตัวนี้เป็นยางดิบนะครับ ตัดไว้นะครับ จังหวะนี้แล้วครับ เราจะมากด เตาปะไว้รอเลยครับ ถ่ายกันแบบสดๆ ไม่ต้องตัดต่อ นี่ก็ใช้กาวดำนะครับ มาทาไว้นะครับ รอบๆ พักไว้แป๊บนึงครับ รอให้หมาดๆก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ติด แล้วก็มาทารอบ ตัวนี้ด้วยครับ รอสักครู่นะครับ ให้ดูกันแบบสดๆ อุณหภูมิเต็มที่ ตัวนี้นะครับ รอให้มันหมาดๆนิดนึงนะครับ เป็นไง เป๊ปซี่ นอนรอพ่อเลยเหรอ เป๊ปซี่ก็มาสวัสดีค่ะ เป๊ปซี่รอพ่อทำงานใช่ไหม <laughs> ไปไหน เนี่ยครับ ใกล้แห้งแล้วครับ นิดเดียวนิดเดียว เราจะใช้ยางดิบนะครับ ที่ตัดไว้นะครับ มาติดรอบๆนะครับ ยังไม่แห้ง เดี๋ยวให้มันแห้งนิดนึงก่อน ยังเปียกอยู่เลย อืม กาวดำ เหม็นไหม อ่า ได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ถ้ามันแห้งหมาดๆแล้วมันจะติดนะครับ เนี่ยครับ ติดรอบเลย เนื้อส่วนเกินก็ตัดออก ติดแน่นๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยก็นำมาติดไว้ตรงบริเวณหัวจุกของเรานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่แผ่นรอง เนี่ยครับ ขึ้นเตาเลยครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่ ลืมเปิดลมแม่ นี่ครับ จังหวะนี้ต้องเล็งดีๆนะครับ หนึ่ง สอง ได้จุกใหม่ที่สวยงาม โอเคครับ